เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
15:06 น.หมอสุกิจแจงปมสื่อโซเชียลโพสต์ข้อความพาดพิงประธานสภาไม่ให้ความสำคัญร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายย้ำให้ความสำคัญกฎหมายทุกฉบับอย่างเท่าเทียมกัน 15:25 น.ศุภชัยโพสต์เฟซบุ๊กชี้แนวทางสู้โควิดวัคซีนวินัยต้องมาพร้อมกันเซ็งลักลอบเข้าเมืองและบ่อนเอาเชื้อเข้ามาแพร่ระบาด 15:30 น.เปิดใจหมวดไวกิ้งตำรวจหญิงคนดังโชว์ร้องเพลงพูดภาษาจีนใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจช่วยเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ล่าสุด 15:42 น.เชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มอีก 48 รายยอดสะสมทั้งเดือนตั้งแต่กรกฎาคม 2564 อยู่ที่ 2,611 ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup